มาก็ได้เงินแบบก้อนเดียวในแต่ละเดือนนะครับ
อ่ะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมา
การที่เปลี่ยนระบบการจ่ายเงินใหม่ ก็มองว่ามันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย
รีวิวตัว Cruz Bank ตัวพัดนะครับ ก็
ข้อดีคือหากรู้จักบริหารเงินสามารถมีเงินแบ่งไว้ใช้รายสัปดาห์ได้
ถ้าไม่ได้อยู่ใน ขอบเขต สคริปต์จะรันศูนย์จุดศูนย์
และพอที่จะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือน
แล้วก็
ข้อเสียนะครับหากต้องมีหนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะแบ่งจ่ายอย่างไร
แล้วกดเข้ามาก็จะศูนย์จุดศูนย์ครับแต่ว่าถ้าสมมติ ไม่ได้กดก็
หากรอจ่ายทีเดียวกับเงินเดือนก้อนหลังก็อาจจะไม่พอ
อาจจะวิ่งสูงนิดหน่อย ถ้ากดเข้ามาก็
ทั้งนี้มองว่าอยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละคนเพราะบางคนหรือบางครอบครัวอาจมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับ โอเค หากเข้ามาครั้งแรกก็ มันจะไม่มี
ถ้าแบ่งลักษณะนี้อาจจะไม่พอต่อการหมุนเงิน
เมนูอะไรโชว์เลย ก็จะมีแค่บัญชีของฉันก็กดบัญชี
ซึ่งหากมองในภาพรวมก็ถือว่าดีกับข้าราชการชั้นผู้น้อย
ของฉันไปครับ จากนั้นกดสร้างเลขบัญชี
อ่าเดี๋ยวลองฟังหน่อย
สร้างเลขบัญชีปุ๊บระบบก็จะทำการสร้างเลขบัญชีมาให้ จากนั้นก็ สามารถฝากถอนโอนจ่ายได้ปกติ
ก็มองได้ทั้งข้อดีทั้งข้อเสียข้อดีก็สำหรับคนที่รู้จักการบริหารงาน
ฝากไปเท่านี้
ก็สามารถจะสามารถแบ่งเงินไว้ใช้ในรายสัปดาห์ได้
ถอน
ถ้าถามจากชั้นผู้น้อยก็ก็ดีเพราะเหมือนว่าเราก็ช่วยกันการบริหารการใช้เงินของเขาด้วย
โอนเงินก็ จะโอนผ่านเลขบัญชีของ ผู้ที่ต้องการโอนครับ
ไม่ให้แบบเป็นทีเดียวทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวที่จะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะในการ
นี้ก็ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเกมครับก็จะสามารถ รับเงินได้ อ่ะ
อาจจะมีบุตรเยอะหรือค่าใช้จ่ายครัวเรือนเยอะ
แล้วกดเก็บเงินตรงนี้ไปแล้วก็ จะมี
ถ้าแบ่งให้เป็นอย่างเงี้ยมันคิดว่าจะได้พอหรือเปล่า
ค่าธรรมเนียมการโอนครับสามารถตั้งได้ใน config
อ่านี่จากเทศบาลนครรังสิตนะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับเอ่อเป็น
ก็จะมีประวัติการทำทำรายการ
อดีตตำรวจ พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี่นะครับก็ให้สัมภาษณ์
อ่ะ แล้วกดเปิดบัญชีครับ ก็จะเป็น
<laughs> นี่ แหมท่านเรวัตนี่ตอนนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับกำนันนกอยู่ <laughs> แต่ว่า
ใช่
เมื่อกด
นักข่าวเจอ
สร้างบัญชีเรียบร้อยปุ๊บ
ถามเรื่องนี้ซะเลย เรื่องการจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบนะครับ
เปิดปิดใหม่ทีนึงก็จะบัญชีจะขึ้นมาครับ
บอกว่าเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเพิ่มช่องทาง
จากนั้น ก็สามารถฝากถอนโอนจ่ายดูประวัติ
หาเงินสีเทาของตำรวจหรือไม่ท่านก็บอกว่าเป็นผลดีกับภาพรวมของข้าราชการ
ดูสมาชิก ได้ปกติ
ไม่เฉพาะแค่ตำรวจ ลดการไปกู้เงินฉุกเฉินที่จะนำมาใช้จ่ายแต่ต้องมาปรับวิถีชีวิต
อืม โอเค ก็
ส่วนข้อเสียมองว่า
ฝากไปสัก
ไม่มี เพราะรัฐบาลก็จ่ายเงินเท่าเดิม
ห้าหมื่น
เพียงแต่ว่าจ่ายเงินเร็วขึ้นในช่วง
ครับ
สิบห้า วันแรก
ระบบไปแจ้งเตือนครับว่าฝากครับบัญชีนี้จำนวนเท่านี้
ขณะ ที่ไฟแนนซ์เองก็ต้องปรับระบบตามนโยบายเงินเดือนสองรอบของรัฐบาล
ต้องการถอน
เช่นเดิมจ่าย ห้าพันก็อาจจะปรับเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่า
โอเค ประวัติก็จะขึ้น
เก็บครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
แป๊บนึงนะ ประวัติก็จะขึ้นปกติ
สองพันห้าก่อน แล้วที่เหลืออีก สองพันห้าร้อย ก็รออีกครึ่งเดือนหลังอะไรทำนองนี้ คือเจ้าหนี้เองก็ต้องไปปรับเหมือนกันนะ
แล้วก็ การเพิ่ม
คืออย่าไปเก็บหนี้ทั้งหมด
สมาชิกเข้าบัญชีก็คือกรอกเลขบัญชีของผู้ที่ต้องการเพิ่มครับ
เจ้าหนี้ก็ต้องเก็บหนี้ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า ข้าราชการก็ได้ครึ่งหนึ่งไงนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
กรอกไปปุ๊บก็กดเพิ่มเพิ่มสมาชิก เสร็จปุ๊บ เปิดเป็นใหม่ทีหนึ่ง
แบบบริษัท ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียว
ก็จะเข้ามาแล้วครับ
ข้าราชการทั่วประเทศ
จากนั้นการ
ส่วนตัวผมนะก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้ไม่ต้องกู้เงินฉอเงินฉอของพวกข้าราชการเป็นเงินฉุกเฉิน
ลบบัญชีก็คือ กรอกเป็นชื่อบัญชีครับ
ตำรวจ หรือข้าราชการทั่วไปก็ต้องมาปรับวิถีชีวิตว่า
ระบบทำการลบบัญชีให้เรียบร้อย
พอมันสิบห้าวันเงินออกเนี่ยมันดีกว่ารอเดือนนะ
โอเค
ข้อเสียคือรัฐบาลเขาก็เสียเงินเท่าเดิม
แล้วก็ระบบนี้สามารถ
เพียงแต่ว่ารัฐบาลหมุนเงินทันเนี่ย
อิงตามจุด
หมุนเงินทันก็เอาสิบห้าวันก็ออกไปก่อนมันก็จะตายอยู่แล้วไม่ต้องไปกู้ดอกเบี้ยร้อยละห้าร้อยละสิบร้อยละยี่สิบ
แบบนี้ หรือจะอิงตามพ็อป แบบนี้ก็ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ไม่ต้องมาค่อยจำ